ระบบเสียงเป็นยังไงมั่งคะ เสียงดีบ่ อันนี้แม่นผู้ใด แม่จ๋า อย่าให้หนูหน่อย ไม่งั้นก็คอยเกาอยู่อย่างเนี้ย ข้อยบ่เห็นผู้ใดนะ โอเค ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ทุกทีก็ไม่พร้อมสักที มาเทื่อใดก็บ่เคยพร้อมดอก เพราะว่ามันสด สดก็คือสดนั่นล่ะ สดอีหลีอีหลอ Hello everyone. Hello, how are you today? Hoe gaat het met jullie? สบายดีไหมคะ สำบายดี สำบายดี สวัสดีค่ะ ข้อยละบ่เห็น เห็นแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทักทายเข้ามา ฮัลโหล ฮัลโหล Heb jullie gegeten vandaag? 你吃饭了吗 เอ้า ข้อยนึกว่าเป็นหมู่ ว่าหมู่ประเทศฮอลแลนด์มา <laughs> 对不起 对不起ค่ะ ขอโทษค่ะ บ่ฮู้ล่ะว่าจักว่าไผเป็นไผ เห็นภาษาอังกฤษขึ้นมาก็คิดใส่เป็นบักสีดาโลดล่ะ สำบายดีบ่คะ วิจารณ์ให้ข้อยแหน่ เสียงเป็นจั่งใด เสียงดีบ่ เสียงกึดๆ กาดๆ ไหมคะ เสียงไมค์ดังดีบ่ บอกหน่อยได้ไหม เพราะว่าฟังตัวเองมันก็ได้ยินอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิเสียงจวดจวดจาดจาดหรือเปล่า อยู่ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้ฮักมาอุ้มชู พุ้นล่ะไปทั่วทีปทั่วแดน <laughs> เติมคำว่าสู้ เข้าสู่หัวใจดวงนี้ ผู้หญิงตัวคนเดียว เหมือนญาติบ่มี รู้จักคำว่าโชคดี ก็เป็นอิหยังที่มีแฮงใจ ร้องหลายบ่ได้ ลิขสิทธิ์เพิ่นทั้งนั้นเลย เฮ็ดหยังออกมาก็ผิดเบิด ผิดไปเบิด ผิด แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าใจเฮาฮัก สวัสดีเด้อค่ะเด้อ อยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมคะ หรือว่าสิให้ข้อยนั่งจ่ม เข้ามาห้องนี้ก็คือร้องเพลงอย่าง ไปเลยค่ะ บัดนี้